ตอนนี้นะคะ look ha ได้เหรียญเข้า Pop Wallet แล้วนะเหรียญ Popcoin เข้า Wallet นะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน กระเป๋าเงินของฉันนะคะ นี่เลย เหรียญเข้าดูกระเป๋าเงินนะคะ look ha ได้ 150 เหรียญนะ จากกิจกรรมเขาก่อนนะคะ ตอนนี้มาบอกเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่เคยทำนะ สามารถเข้าไปทำได้นะคะ ลงทะเบียนที่ลิงก์ของใครหรือของ look ha ก็ได้นะคะ ตอนนี้มันขยายเวลา 11 มกราถึง 24 มกรานะคะ แล้วก็เหรียญจะเข้ากระเป๋า Popcoin วันที่ 25 มกรานะคะ ตอนนี้ look ha ได้เหรียญจากกิจกรรมนะคะ look ha เอาไป stake นะ เพื่อเป็นการเหมือนกับเอาไปกินดอกนะคะ รอวันที่เขาขึ้นเทรดกับกระดาน Bitkub NEXT นะคะ ถ้าใครยังไม่มี Bitkub NEXT เดี๋ยว look ha จะทิ้งลิงก์ Bitkub ไว้ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้มันขยายเวลาแล้วก็ได้จริงนะคะเหรียญของเฮียฮอนะเหรียญของ RS นะคะ เดี๋ยวรอไว้ look ha มาทำเป็น stake ก่อน เพราะว่า รอขึ้นกระดานเทรดนะคะของ Bitkub นะ ตอนนี้ look ha ได้เขาเรียกตัว reward นะคะได้ 0.218 นะคะ จากยอด stake ทั้งหมดนะ150 นะคะ ประวัติการเอา look ha ไปกดผิดกดเคลมเฉยเลยแป๊บนะอันนี้นะคะ look ha ฝากเมื่อไป stake นะคะเขาเรียก stake เมื่อวันที่ 15 นะ แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่ 18 นะคะ เอาจริงๆ look ha ไม่ได้จะกด stake นะ เอามันเข้ากระเป๋าไปแล้วเดี๋ยวไว้ ไม่เป็นไร เดี๋ยว look ha ลองไปอันนี้ใหม่นะ ลองไปมันน่าจะอยู่ใน stake ใหม่นะคะ ไปกดเคลมนะคะ โอเค ตอนนี้ก็มาชวนเพื่อนๆละกัน ว่าตอนนี้นะคะ look ha มาชวนเพื่อนๆนะ กิจกรรมนี้มันขยายเวลาอีกนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็ถ้าสายฟรีก็ไม่ควรพลาดนะ ราคานี้อาจจะมีขึ้น look ha ยังไม่ได้ไปดู Popcoin เลยว่ามันประมาณเท่าไหร่นะคะ มันน่าจะเยอะอยู่นะในกระดานเทรดของ Bitkub นะคะ look ha มาชวนสั้นๆนะก็เดี๋ยวนะ นี่นะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปที่กระเป๋า เข้าไปกระเป๋า เงินของ bitkub ได้นะคะ มันก็จะมีโอนไป bitkub ได้นะ แต่ตอนนี้ look ha เอาไป stake หมดนะคะ เพื่อรอการขึ้นเทรดของ bitkub NEXT นะ ถ้าใครยังไม่มีตรงนี้ look ha ฝากตรงนี้นะคะลิงก์ถ้าใครอยากแนะนำนะ มันไม่ยากนะ การทำก็เหมือนกรอกแบบฟอร์มที่ look ha จะส่งให้นะคะ เดี๋ยว look ha จะทิ้งลิงก์โค้ดไว้นะ ก็แบบฟอร์มนี่ look ha อาจจะ ไม่ได้ทำให้ดูนะคะเพราะ look ha ทำไปแล้วนะกรอกแบบฟอร์มไม่ยากนะคะกรอกไว้ก่อนนะ แล้วเหมือนจะมาเพิ่มกระเป๋า bitkub ที่หลังนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าอันนี้ทำตั้งแต่ก่อนปีใหม่ละ โอเค คลิปนี้ถ้าใครชอบ ใครอยากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะคะ